SME
มีดีต้องโชว์
สวัสดีครับ ผมบีมครับ
หญิงค่ะ
เราสองคนนะครับ วันนี้ฮะมีเรื่องดีๆนะครับสำหรับเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงคนไทยนะคะ เรื่องราวของการประดิษฐ์สร้างสรรค์คิดค้นอะไรใหม่ๆเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
สุดยอดเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
อือหือ
มีแบบว่าอะไรที่นะฮะเป็นโดดเด่นนะครับ มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลย
ใช่แล้วค่ะ พูดถึงสินค้า Otop ในปีนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
นั่นเลย
โอ้โห อีกไม่นาน อีกไม่นานเราจะเข้าไปสู่ความเป็นอาเซียนแล้ว เราจะมาดูซิว่า Otop เนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นอาเซียนแล้วหรือยัง
คุณครับ เดี๋ยวนี้นะฮะสินค้า Otop ไม่ใช่แบบว่า Otop ธรรมดาแล้ว go inter แล้วนะครับ
ค่ะ โอ้โห ไปไกลแล้ว
เข้าสู่อุตสาหกรรมระดับโลกแล้วทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความสำเร็จนะครับที่ทำให้ธุรกิจนะครับขนาดย่อมนะครับ สินค้าเล็กๆนะครับ แต่วันนี้โด่งดังไปถึงทั่วโลกแบบนี้น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่เชื่อว่าหลาย
เพราะฉะนั้นอ่า
ๆ ท่านยังไม่ทราบอย่างแน่นอนว่า เอ๊ะ แล้ว Otop ที่โด่งดังไปไกลทั่วโลกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมาดูเลยว่า Otop ไทยของเราเนี่ยแต่ละที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีอะไรที่โดดเด่น วันนี้แหละค่ะทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เราพร้อมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันแล้ว แต่จะไปทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวเนอะคุณนะ
ไกล
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นครับ
เมื่อย
วันนี้ฮะเราได้มาสถานที่ก็คือเมืองทองธานีครับ มีการรวม Otop ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะฮะ มาที่เดียวเที่ยวได้ทั้งประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามีสิ่งดีๆ
ใช่แล้ว
มาให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
อื้อหือ
และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สินค้า Otop นะคะของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ภาษาไม่ใช่เหรอ ต้องมีภาษาด้วยไหมฮะ
เชียงใหม่เจ้าค่ะ
อ้าวทำไมเริ่มน้อยลงแล้ว เริ่มอิ่มแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มเริ่มเริ่มยากลำบากแล้ว
อันดับแรกนี่เป็นโอท็อปของ
ตอนนี้ ค่ะ นี่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะ
แถวกลุ่มแม่บ้าน
บ้านสันปูเลย
อ๋อก็เชียงใหม่เหมือนกัน
อ่า เชียงใหม่ค่ะ
เขามีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็นมะเขือเทศอบนะคะ แล้วก็เป็นลำไย
เขาเรียกว่าหวานธรรมชาติเลย
หวานธรรมชาตินะคะ
นะครับก็เป็นโอท็อปที่แบบแม่บ้านรวมตัวกัน
ใช่แล้ว
กระจายรายได้กันด้วยนะฮะถือได้ว่า
น่าสนใจ
ทำให้แบบว่ามีอาชีพมีรายได้
อ่าจาก ลำไยที่มีเยอะ มะเขือเทศที่มีเยอะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร
ครับ
อ่า ทำอะไรดี ทำน้ำพริกอ่องก็แล้ว ส้มตำก็แล้วนะคะ
เออโทษนะฮะลำไยมันเอาไปทำเมนูนั้นด้วยเหรอฮะ
ค่ะ ไม่ มะเขือมะเขือ
อ๋อมะเขือเทศนึกว่าลำไยสิ
เผื่อลำ ลำไยอนาคตอาจจะมีตำลำไยอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อเหรอฮะ คุณแม่ลำไยไปแล้ว
อ่า ถูกต้องนะคะ
โอเคนี่ก็คือเป็นสินค้านะฮะของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแรกอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน
อ่าแต่เชียงใหม่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ นอกจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันปูเลยแล้วนะคะ
ขยับมาอีกนิดนึง ครับ
ก็ยังมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะ รอยพระพุทธบาทปากกล้วยกันอีกด้วยนะคะ
ชื่อว่าตากกล้วยแล้วมันต้องทำอะไรเกี่ยวกับกล้วยสิครับ
อ่า นี่เลยค่ะ กับกลุ่มหมู่บ้านเกษตรกรนะคะ รอยพระพุทธบาทปากกล้วยค่ะ กับกล้วยสิบรสของเรา สิบรสเลยทีเดียว
อักขระชัดเจนนะครับเรียกว่ากล้วยๆแบบนี้นะฮะก็รายได้ก็กล้วยๆเหมือนกัน
อืมอักขระชัดเจน ถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวเราไปถามหน่อยไหมฮะว่ากลุ่มแม่บ้านตัวแทนกลุ่มแม่บ้านเนี่ยนะครับเขามีวิธีการจัดจำหน่ายยังไงบ้าง
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าอยู่ข้างๆไหมฮะ
ด้านนี้เลย สวัสดีค่ะชื่อคุณ
ใช่แม่บ้านหรือเปล่าฮะยังสาวสวยอยู่เลย
เออน่าสิ แม่บ้านขนตาเด้งมาเลยนะคะ
ตาเด้งเลยอ่ะคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
คุณพี่ชื่อ
ชื่อเปียนะคะค่ะ
อ่า คุณเปียค่ะ คุณ อ่า อยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของกล้วยสิบรสแบบนี้เนี่ยมาไป อ่า เป็นมายังไงคะ
อาค่ะ ก่อนหน้านั้นเลยอะนะคะ ก็คือบ้านหมู่บ้านเราเนี่ยชื่อหมู่บ้านป่ากล้วยนะคะ
ครับกล้วยเยอะเลยเหรอฮะ
ซึ่งจะมีกล้วยเยอะมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช้ทรัพยากรนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะ ก็จะทิ้งเนาะ เน่าเสียค่อนข้างเยอะค่ะ
อ่า
เราก็เลยได้มาแปรรูปนะคะ
เป็นแปรรูปแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เลย
เราก็จะมีกล้วยอบค่ะตัวนั้นจะอบธรรมชาตินะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
กล่องอบธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลย
ใช่ ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม
นะครับเป็นหวานธรรมชาติ
ของเรา ค่ะ
ครับ
อย่างกล้วยสะเมิงเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็น เป็นไหล่เขาอะนะคะ เป็นเป็น
ค่ะ
เป็นเด็กดอยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
อ
ครับ
ฉะนั้นกล้วยเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์
ืม ค่ะ
นะคะ เวลาเอามาอบแล้วค่ะ เนื้อมันจะแน่นแล้วก็หวานธรรมชาติ
โอ
นะคะ
้
ย
เรียกว่ากล้วยสะเมิง
ค่ะกล้วยที่อำเภอสะเมิงนะคะ
นะคะแปลกดี อ๋อกล้วยที่อำเภอสะเมิง
เดี๋ยว
ใช่
นั่นเอง
คุณถามไปนะฮะเดี๋ยวขอชิม
อา ใช่ไหมคะ กิน
แล้วอยาก อยากทราบถึงช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยค่ะ
ครับ
มีช่องทางไหนบ้างคะ
อา จริง ๆ การจัดจำหน่ายของเรานะคะ เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราเริ่มกระจายสินค้าทุก ทั่วทุกห้างในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวนัสนันนะคะ
ครับ
ผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลแอร์พอร์ตกาดหลวงนะคะ และ และในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็ตลาดหนองมนชลบุรีนะคะ
อืมก็เป็นของฝากไป
เป็นของฝากไปนะคะแล้วก็เส้นสายเอเชียนะคะสมบัติทัวร์นะคะ
ครับ ครับ
พิษณุโลก และก็กำแพงเพชรค่ะ
และตอนนี้
โอ้
Otop ของกลุ่มแม่บ้านของคุณพี่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทำกันทันไหมครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ เราผลิตเป็นกลุ่มแม่บ้าน เราจะมี สอง โรงงานด้วยกันนะคะเพิ่ม
โอ้โหขยายเลยนะ
ขยาย
เติมใช่ค่ะ
คุณ
ขยาย
ค่อนข้างจะขยายนิดหนึ่งนะคะ เพื่อรองรับกับความต้องการของตลาดให้มากขึ้น
โอ้โห
นะคะ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้ Otop ของไทยเราไม่ธรรมดานะคะ บางคนบอกว่า อุ้ยกล้วยเดี๋ยวนี้ใครเขาจะกินเชยแล้ว
กล้วยกล้วย อร่อยมาฮะเมื่อสักครู่นี้ชิม
สิบรสลองมาแล้ว สามรสนะคะอร่อยมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะฮะ
ก็แวะมาชิมกันได้เลยนะค กับกลุ่มเกษตรกรนะคะแม่บ้านของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเบรกแตกกับกล้วยกันต่อนะ
ถูกต้องค่ะ
และระหว่างเบรกแตกเราก็ไปหานะฮะโอทอป
อย่างอื่นมาเอาใจคุณผู้ชมด้วย
อื่นๆจังหวัดอื่นๆด้วย พร้อมไหมเราพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราไปเลยนะ
ไปไปไปกันเลย
ตามไปเลยครับ
ไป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 ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็มาพบกับความน่ารักน่าชังนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นสินค้าที่เห็นแล้วเนี่ยอดไม่ได้เลยนะคะที่จะต้องแวะค่ะกับที่นี่นะคะร้านเล็กเซรามิกนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะไม่ต้องถามชื่อรู้เลยต้องชื่อพี่เล็กแน่นอนใช่ไหมคะ
ชื่อเล็กอะชื่อชื่อโรงงานของพี่
อ๋อแต่ชื่อของพี่คือ
พี่อ๋อยค่ะ
พี่อ๋อยนะคะพี่อ๋อยคะอยากรู้ว่าจุดเด่นของสินค้าของบริษัทเล็กเซรามิกเนี่ยคืออะไรคะ
เอ่อตรงนี้ตอนนี้นี่ต้องพูดถึงในเรื่องของความน่ารักของน้องเนนแล้วล่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ ถ้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราจะได้บรรยากาศที่จะรู้สึกว่าเราอบอุ่น
อ่า
อ่าคือถ้าเห็นองค์ท่านแล้วเนี่ยไม่อยากจะไปไหนไกลเลย นั่นคือ
โอ้โหแล้วก็บอกว่าเป็นเณรน้อยชวนออมด้วยแต่เห็นด้านนี้แอบมีแม่ชีด้วย
ก็คือก็ต้องบางส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากของลูกค้าลูกค้าบอกว่าเอ๊ะมีสามเณรแล้วเนี่ยอยากเห็นสามเณรีจังเลย
อ่าอ๋อเขาเรียกสามเณรีนี่เองนะคะอันนี้ต้องสอบถามนิดนึงว่าบริษัทเล็กเซรามิกเนี่ยจากจังหวัดอะไรคะ
ลำปางค่ะ
มาจากลำปางเลยทีเดียวนะคะใครที่บอกว่าอยากจะชวนให้น้องๆหนูๆนะคะหรือว่าตัวเองเนี่ยออมเงินมากขึ้นนะคะก็คงพลาดไม่ได้แล้วค่ะที่จะแวะเข้ามานะคะเยี่ยมชมเณรน้อยชวนออมนะคะที่บูธของเล็กเซรามิกค่ะและก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมบูธต่อไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดลำปางเจ้า
ภาษาหน่อยฮะคุณหญิงครับ
อ่าวันนี้เราก็มายะการยะงานนะคะแล้วก็มาดูเห็ดมีเห็ด
แล้ว พอแล้วฮะลำบากแล้ว
เห็ดน้อยเห็ดใหญ่เห็ดยาวเห็ดสั้น
แหมคุณนี่ได้
ไม่อย่างปลาล่ำปลาเหลือนะจ๊ะ
คุณหญิงนี่พูดถึงแล้วได้ได้ทุกทุกภาษาเลยนะคุณนะ
เป็นคนทุกพื้นที่ค่ะอยู่ตรงที่ไหนก็เป็นคนนะคะ
ทุกพื้นที่เลยโอเค อ่ะ เขาเรียกว่าเป็นเมนูสุขภาพบ้างนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
และอยู่ข้างๆนี้มาเลยหนุ่มเมืองเหนือเลย
นี่ เขาบอกว่าถ้ากินเห็ดตรงนี้ไปแล้วนะคะจะหน้าใสแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วสุขภาพคุณ
นี่ถูกต้องเลย
อ่าตอนนี้เป็นเทรนด์สุขภาพเลย เขาเรียกว่าอยากจะถามคุณพี่นิดนึงคุณพี่อะไรครับ
ใช่แล้ว
พานุวัฒน์ครับผมชื่อพานุวัฒน์ครับ
พี่ พานุวัฒน์นะฮะ
ครับ
ขอแบบว่าเป็นแบบว่าลำหนุ่มลำปางแบบว่าขอสำเนียงลำปางเลยได้ไหมฮะ
อ่าแนะนำผลิตภัณฑ์นิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดียังไงค่ะ
ครับของผมของผมนี่จะมีเห็ดเห็ดที่ปลูกในฟาร์มแล้วก็ของกลุ่มสมาชิกนะครับ ก็มีเห็ดอยู่สามชนิดตอนนี้ที่เอามาจำหน่ายนะฮะ เห็ดโคนน้อยเป็นตัวที่ขายดีมากนะครับ เห็ดโคนน้อยนี่เราทำมาตั้งแต่ปีตั้งมามาทำมาสิบหกปีแล้วนะครับ เอ่อเป็นเห็ดเห็ดที่ผมทำเนี่ยนะฮะนำเห็ดสดมาแปรรูปบรรจุขวดสามารถเก็บได้นานขึ้นโดยที่ไม่ใส่สารกันเสียนะครับ
เยี่ยมมากเลยครับ
ไม่มีชูรสนะครับแม้แต่ส่วนประกอบสารเอ่อน้ำปรุงที่เราใส่เราก็จะคัดเลือกที่บ่มีสารกันเสียที่บ่มีชูรสนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องสารปนเปื้อนนะครับครับว่าจะปลอดสารพิษนะครับ
อื
แล้วครับ
ม แล้วแล้วเฮ็ดโคนของเฮานี่มันลำจะใดเจ้า
ครับก็เป็นเห็ดที่อร่อยลำครับก็คือ
ลำแต่ลำว่ะ
จะอร่อยเดี๋ยวนะฮะคุณหญิงจะอร่อยยังไงต้องชิมครับต้องชิมครับเป็นไงฮะ
อื
รำไหมฮะรำไหมฮะ
ม ล้ำขนาดนะคะ
โอ้โหนั้นปล่อยให้ทางนี้เขารำกันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามกันที่อื่นกันก่อนครับว่าที่ไหนมีของเด็ด Otop กันบ้างนะฮะ
แต่ก่อนจะไปนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณปอเลี่ยงนะเจ้านะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไปไปกันเลย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะหญิงก็มาหยุดยืนอยู่กับความสวยงามค่ะของเครื่องประดับนะคะโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสาวๆคนไหนเนี่ยมองข้ามบูธนี้ไปไม่ได้เลยนะคะหลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเครื่องประดับนี้เนี่ยมาจากไหนและทำมาจากอะไรเรามาสัมภาษณ์เจ้าของเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออุทัยครับ
คุณอุทัยอันนี้เป็นเครื่องประดับจากจังหวัดไหนคะ
ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะแล้วเครื่องประดับทั้งหมดเนี้ยค่ะเป็นวัสดุประเภทไหนคะ
เป็นทองเหลืองแท้ครับตัวนี้ครับผสมกับหินนำโชคครับ
อืมเป็นทองคือตัวนี้เป็นทองเหลืองนะคะแล้วก็ผสมกับหินนำโชคด้วยนะคะข้อดีหรือว่าจุดเด่นของสินค้าตัวนี้ล่ะคะ
สินค้าตัวนี้ข้อดีก็คือรักษาง่ายครับ เราล้างแค่น้ำมะนาวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมในการรักษาความสะอาดนะครับ
โอ้โหนะคะเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของเครื่องประดับนะคะแล้วก็อยากจะได้เครื่องประดับที่ช่วยนำโชคด้วยนะคะก็ต้องแวะมาที่นี่เลยชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอุทัยครับ
ร้านอุทัยนะคะโดยคุณอุทัยนั่นเองนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะถ้ายังไงสนใจนะคะแวะมาได้เลยนะคะที่บูธของเครื่องประดับอุทัยนั่นเองค่ะ
คุณหญิงครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะน้ำพริกไม่ใช่อยู่ในขวดแล้วนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกอะไรฮะ
เป็นน้ำพริกปิกนิกนะคะ สามารถที่จะพกพาได้ เวลาที่เราจะไปเที่ยวไหนมาไหนพกเป็นกระปุกใช่ไหมคะ
มันลำบากมันหนักครับ
พื้นที่มันกระเป๋าผู้หญิงอะนะมันต้องใส่หลายอย่างก็
ครับครับ ไปจงไปแจกเราก็อย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันเด็ดไปเลยแจกไปเลยคนละคำสองคำ
เอ อเด็ดอย่างนี้เลยเอาไปเอาไป
น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมตกไปก็ยังกินได้อะ
อ๋อตกไปก็ตกไปก็ยังกินได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นของดีนะฮะเป็นน้ำพริกของจังหวัดตากนะฮะ
อ๋อ เป็นน้ำพริกลอยน้ำได้
เออนะนี่ช่วยไม่มีอะไรนี่มีมีอยู่ที่บ้านเนี่ยติดบ้านไว้ดีมากเลยเดี๋ยวขอถามกับเจ้าของกิจการนิดนึงนะฮะสำหรับ Otop นะฮะน้ำพริกคุณจำเนียนนะครับตอนนี้มีกี่สูตรแล้วครับจากจังหวัดตาก
มีนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาย่างแมงดา แล้วก็เพิ่มน้ำพริกลาบนะคะ ลาบก็เป็นพริกกะเหรี่ยงจะหอมค่ะ
อืม
ค่ะ กินน้ำพริกแล้วคลุกแป๊บเดียวได้กินเลยลาบ
ครับ วันวันหนึ่งเนี่ยนะฮะต่อเดือนเนี่ยผลิตกันเขาเรียกว่าทันไหมครับในการ
จากเดิมเริ่มเงินสองหมื่นตอนนี้ได้ได้รถเจ็ดคันละ
สองหมื่นบาท ตอนนี้มีรถเจ็ดคันแล้วเป็นของตัวเองโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะฮะเรียกได้ว่านี่
ค่ะ
วางเลยค่ะพี่
คือสุดยอดเลย
ไปแล้วนะคะ
ไปทำบ้างดีกว่าไปทำบ้างใช่ไหมฮะ
ไปแล้วไปแล้วจะไปทำบ้างคะ
ใช่แล้วครับนี่คือเห็นไหมฮะว่า Otop นะฮะปัญญาภูมิปัญญาของคนไทยน้ำพริกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะฮะ
น้ำพริกจอกค่ะ
อ๋อน้ำพริกเดิมเขามีชื่อเรียกว่าน้ำพริกจอก
เขา
แต่เมื่อเราจะโกอินเตอร์ เราต้องเปลี่ยนเป็นชื่อน้ำพริกปิกนิกนะคะ
แล้วนะฮะ
โอ้โห
นี่แหละครับอย่างที่บอกแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณพี่เขายืนยันเลยนะครับว่าน้ำพริกเงินล้านจริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ปิกนิกหรือว่าจะไปแจกเพื่อนแจกฝูงก็พกพาแบบนี้กันไปเลยนะฮะแจกง่ายด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อนะฮะว่าสินค้าอื่นจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันเลยนะครับไปเลยฮะปิกนิกเลยครับเป็นไงบ้างอร่อยไหมฮะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
อร่อยมาก
จะแบกยังไงไหว
อุ้ยกล้อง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 
โอ้โห มาแล้ว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าคุณหญิงเองบีมเองก็กำลังเพลินอยู่เลยนะฮะกับการชิมกับการชมนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Otop สินค้าดีนะฮะนี่ยังไม่ถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับคุณ
ใช่แล้ว
ดูสิฮะของเต็มไม้เต็มมือขนาดนี้เลยนะครับ
ต้องบอกว่าเดินผ่านตรงไหนก็อดใจไม่ได้นะคะที่จะช่วยอุดหนุนนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ และนี่ก็คือมหัศจรรย์ภูมิปัญญาไทยจริงๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Otop นะฮะอาหารการกินของเราอุดมสมบูรณ์แบบนี้เรียกได้ว่าเป็นครัวของโลกก็ว่าได้นะฮะ
ใช่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนสินค้าไทยนะคะ เพื่อคนไทยจะได้ก้าวไกลไปสู่อาเซียนอันใกล้นี้แล้วด้วย
ใช่ครับและไม่ใช่แค่อาเซียนนะทั่วโลกเลยนะครับก้าวไปสู่
อ่า
ทั่วโลกเลยดีกว่านะครับความเป็นสากลเลยแต่ตอนนี้ครับ
ความเป็นสากล อา นะคะ
อย่าพูดถึง อย่าพูดถึง
อย่าพูด <chuckles>
เหมือนมันอร่อยซะจนติดปาก
แบบว่าอืมนั่นน่ะสิ
เรียกได้ว่านะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็
ต้องต้อง
ยังติดใจแล้วยังเดินไม่ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลยอะครับ
ใช่แล้ว แต่ว่าหมดเวลาแล้วน่ะสิคะ
ใช่ครับ
น่าเสียดายมากเลยอยากจะพาไปช็อปอีก
หมดเวลาแล้วเหรอ อย่าไปพาไปช็อปอีกนะฮะ
คือหมดเวลาทำงานแล้วอะ ตอกบัตรออกแล้วอยากจะไปช็อปต่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมก่อนละกันนะครับท่านสามารถติดตามนะครับกับรายการ
ได้ค่ะ
SME มีดีต้องโชว์นะครับ
มีดีต้องโชว์
ติดตามตามวันและเวลาดังกล่าวนี้นะครับ นั้นคุณหญิงและบีมเองนะครับ ก็ต้องขอลาไปชมช็อปแล้วก็ชิม
ชิม
เสียเงินไหม
อืม
<laughs> นั้นเราขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันสำหรับตอนหน้า
โอกาส อา ถูกต้อง
จะมีอะไรติดตามครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
มา